มหาวิทยาลัยรังสิตจัดงานแถลงข่าวและขอบคุณสื่อมวลชนประจำปีการศึกษา 2557 ในชื่องานจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของมหาวิทยาลัยรังสิตจากผืนดินสู่แผ่นฟ้า นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัว 1 วิทยาลัย 3 คณะ 1 ศูนย์วิจัย 1 สายการบิน ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตร่วมเปิดงานค่ะ เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
อะไรที่มันเป็น แนวคิดจุดที่จะ พลิกฟื้นความตกต่ำ เพชรที่ยังไม่ได้เจียระไน มันตกอยู่ในโคลนตมเราก็ไม่มีความรู้เราก็เห็นมันก็เหมือนกับก้อนหินก้อนหนึ่ง ก็ไม่มีค่านี่คือความคิดว่า เกษตรของเราเราน่าจะมีศักยภาพฉะนั้นประเทศไทยต้องปฏิรูป ปฏิรูปอะไรเพื่ออะไร เราก็ตั้งเป็นเป้ารวมไว้เลยว่า เป้าหมายรวมทั้งหมดเราเรียกว่าปฏิรูปไปสู่สังคมธรรมาธิปไตย
นอกจากนี้ยังมีพิธีเปิดวิทยาลัยนวัตกรรมเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพอีกด้วย ไปดูกันต่อเลยค่ะ
ผมมีความมั่นใจว่าหลักสูตรนวัตกรรมเกษตรที่มหาวิทยาลัยรังสิตเปิดนั้นเนี่ยจะสามารถทำให้มหาวิทยาลัยได้ผลิตบุคลากรด้านการเกษตรเนี่ยออกไปโดยมีพื้นฐานความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการทำเกษตรรูปแบบใหม่ ซึ่งจะเป็นการเสริมประสิทธิภาพในการผลิตภาคเกษตรเนี่ยให้สูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอให้ติดตามวิทยาลัยนวัตกรรมเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพกันต่อไปนะครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเปิดวิทยาลัยนวัตกรรมเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ ถือเป็นการรวมจุดแข็งในด้านการเกษตรและด้านเทคโนโลยีชีวภาพ เทคโนโลยีอาหารเข้าด้วยกัน และผลักดันผลผลิตทางการเกษตรของไทยออกสู่ครัวโลก งานนี้เราได้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ร่วมทำอาหารจากผลผลิตทางการเกษตรให้เราดูอีกด้วยค่ะ
แต่วันนี้มีความรู้สึกว่าเรากำลังจะก้าวขึ้นสู่ความเป็นสากลด้วยความภาคภูมิใจที่เรามีนวัตกรรม
ค่ะเป็นแป้งที่ได้จากคณะนวัตกรรมการเกษตรนะคะ เป็นแป้ง resistant แป้งสาลีผสมกับแป้งข้าวเจ้านะคะ ก็มาทดลองทำคุกกี้ อันนี้ที่นำมาวันนี้เป็นคุกกี้เนยนะคะ ก็ได้ใช้แป้งสองตัวนี้ผสมกัน
เพลิดเพลินไปกับการทำอาหารของอาจารย์ยิ่งศักดิ์กันไปแล้ว ช่วงหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับวิทยาลัยนวัตกรรมเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพมากขึ้นจากผลงานของเพื่อนๆค่ะ